ทำจิตให้สงบนะคะ แล้วก็มาสวดคาถาปโตเมตังมาดื่มน้ำพลังพีระมิดนะคะ เพื่อขจัดปัดเป่า สิ่งที่เกาะเกี่ยวมา แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก็จะถือว่าจบขั้นตอนในการบำบัด แล้วหลังจากนั้นก็จะให้ทุกท่านเนี่ย ได้เล่าว่าท่านเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ถ้าหากว่าอยากหายวันนี้ต้องเล่าวันนี้ นะคะ ว่ารู้สึกยังไงพูดไปตามความจริงไม่ต้องเสแสร้งไม่หายอย่ามาบอกว่าหาย ข้างบนท่านจะรู้หมด ไม่ต้องมาพูดเอาใจอาจารย์อุบลนะคะ <laughs> อาจารย์อุบลเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเข้าหูใครนะ ก็คือปลดทุกข์ให้ท่านตามบัญชาสวรรค์ เพราะฉะนั้นลีลาบางครั้งไม่ใช่ตัวอาจารย์อุบลเองนะคะเอ่ออย่างบางครั้งที่ดื้อๆพญายมจะมาเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่โดนดุไปที่เห็นนะคะ ไม่ใช่อาจารย์อุบลค่ะพญายม นะคะ แล้วก็จะแสดงฤทธิ์ให้ดูว่าจะทำให้หายวันนี้ก็หายได้นะ แต่ถ้าดื้อกลับไปเป็นอีกนะ ก็จะได้รู้ไงว่าไม่ใช่อาจารย์อุบล ถ้าอาจารย์อุบลจะสั่งอย่างนั้นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ก็ถ้าหากว่าไม่เชื่อว่าพญายมอ่ะก็ มาบอกเลยว่าใครอยากลอง แต่ท่านต้องเอาชีวิตท่านมาเสี่ยงหน่อย วันเข้าค่ายวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เข้าค่ายหนีกรรมผิวพรรณเนี่ยตอนนี้เต็มแล้ว ต้องขออภัยท่านที่จะมาลงทะเบียนวันนี้นะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนแต่อยากมาเที่ยวมาดูนะคะ ก็มาได้กลางวันเราก็จะมีกิจกรรม ขายเสื้อผ้าเนี่ยที่มีคนเอามาบริจาคนะคะสำหรับท่านที่อยากผิวสวยอยากรวยก็เอาเสื้อผ้าที่เห็นว่ามีเยอะเกินไปนะคะ ก็มาบริจาคได้นะคะ ก็จะได้อานิสงส์สองต่อคือทำให้ผิวสวยแล้วก็ทำให้ร่ำรวยนะคะ ส่วนคนที่มาซื้อจริงๆแล้วเราตั้งใจจะแจกฟรี แต่ถ้าแจกฟรีผู้รับเนี่ยจะได้แค่อานิสงส์ของทาน ก็คือรับสิ่งของไปแค่นั้น แต่จะไม่ได้บุญอย่างอื่น ถ้าซื้อนะคะ เงินที่ท่านนำมาซื้อก็ถือว่าเราได้นำมาสร้างบุญในบ้านสวนพีระมิดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ซื้อเนี่ยก็จะได้ เอ่อเรื่องฐานะทางการเงินก็คือร่ำรวย มีช่องทางปลดหนี้ มีทรัพย์ไม่ฝืดเคือง แล้วก็ทำให้ผิวงามด้วยนะคะ สุขภาพดีด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้ซื้อผู้ขายนะคะ ก็จะมีอานิสงส์รวย สวย ฉลาด แล้วก็สุขภาพดีเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากมาช้อปปิ้งมาได้ทุกวันช่วงกลางวันนะคะ เราจะมีสิ่งของพวกนี้โชว์ไว้ แล้วก็มีการขายการประมูลกันถูกๆตั้งแต่เก้าบาทนะคะ ไม่เฉพาะแต่เสื้อผ้านะคะ มีทีวีตู้เย็นเก่าๆ รถจักรยานของเล่นเด็ก ถ้วยชามหม้อไห นะคะ เอามาได้ ตอนนี้ถ้าใครมีหม้อหุงข้าวใบใหญ่ๆ ก็นำมาบริจาคได้นะคะ โรงทานเรากำลังสร้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวบอกงานก่อนที่จะมอบนิดนึงว่า งานที่ท่านจะไปสร้างเอาบุญวันนี้นะคะ ก็คือฐานพีระมิดด้านโน้น จะเกลี่ยฐานพีระมิดแล้วก็ขนใบไม้ นะคะใบไม้จากโคนต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยนะคะไปใส่ในฐานพีระมิดให้เสมอกับอิฐข้างในนะคะใส่แล้วเกลี่ยด้วยนะคะอันนี้งานที่หนึ่งงานที่สองก็คือตรงโน้นนะคะตรงใต้ต้นมะม่วงจะมีตะแกรงสำหรับร่อนดินดินนี้เราจะร่อนเพื่อที่ไปสร้างพีระมิดนะคะเราใช้ดินเป็นมวลสารสำคัญในการก่อสร้างเพราะว่าผู้ใหญ่ในสวนจิตรลดาเนี่ยแนะนำว่าถ้าใช้ดินทำให้อุณหภูมิเนี่ยจะเย็นกว่าข้างนอกหกองศาก็ปรากฏว่าเย็นจริงๆท่านลองเข้าไปในพีระมิดองค์ใหญ่เนี่ยดูองค์นี้ใช้ดินองค์อื่นๆเราใช้ปูนทรายก็ร้อนกว่านะคะก็ไปร่อนดินตรงนี้ได้พยายามทำอะไรให้ได้อย่างน้อยเก้า นะส่วนแถมไปก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ วันนี้จะเราจะขุดหลุมสำหรับปลูกต้นโพสำหรับท่านที่อยากรวยปาฏิหาริย์ ต้องไปขุดหลุมปลูกต้นโพแล้วท่านจะมีที่พึ่งพิง นะคะเราจะปลูกหกเจ็ดต้นวันนี้แต่ขอให้ทุกคนได้ขุดคนละนิดละหน่อยใครอย่างกรวยคนเดียวไปขุดคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ ให้แบ่งกันขุด ค่ะให้แล้วก็ให้ขุดให้ให้แบบให้ทั่วทุกหลุมนะคะประมาณหกหรือเจ็ดต้นนะคะอ่าแล้วก็ต้นไม้เนี่ยท่านนำมาได้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะถ้าท่านอยากสวยอยากรวยเนี่ยให้นำไม้ดอกไม้ประดับดอกดาวเรืองดอกมะลิดอกไม้กลิ่นหอมสีสวยเนี่ยมานะคะแล้วคราวนี้ถ้าอยากมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากเลยนะคะจะรวยหรือไม่รวยฉันก็จะต้องมีกินมีใช้ให้ไปช่วยสร้างโรงทานโรงทานเนี่ยท่านสร้างด้วยเงินก็ได้สร้างด้วยแรงก็ได้แต่วันนี้ท่านต้องทำวัตถุทานเรื่องของแรงก็ไปช่วยช่างเยี่ยมเดี๋ยวช่างเยี่ยมพาไปนะคะให้ขุดหลุมตอนนี้มีหลุมเตรียมไว้แล้วแปดหลุมให้มีส่วนในการขุดแล้วขุดเต็มความสามารถนะคะเอางั้นตอนนี้ขอเชิญมอบสิ่งของผอ.มาก่อนเลยค่ะ
อ่าชื่อประภัสสรบุญหนุนค่ะ อ่าโรงเรียนสุเทพวิทยาลัยเป็นโรงเรียนเอกชนค่ะ
ค่ะ
อยู่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
ค่ะวันนี้เอาอะไรมามอบคะ
เอาเอารถแล้วก็คาดจอบ
ค่ะ
ไม้กวาดค่ะ
ขออนุโมทนาบุญ
แล้ว แล้วก็ สร้างพีระมิดหนึ่งหลังนะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ค่ะ หนึ่งหมื่นบาทค่ะทุกท่านอนุโมทนาเลยค่ะ ขอให้กิจการโรงเรียนเจริญรุ่งเรืองสุขภาพดีปรารถนาอะไรอยู่บ้างล่ะคะตอนนี้
ก็ปรารถนาในเรื่องสุขภาพนะคะ
ค่ะอะไรล่ะคะ
ก็ให้ให้สุขภาพดี ไม่เป็นโรคเป็นภัย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้หวังรวยอะไรมากมาย
ค่ะ
อยู่ดีกินดีก็พอแล้วค่ะ
ค่ะแล้วจะได้ทุกอย่างนะคะสาธุแล้วมาคราวที่แล้วมีอะไรบ้างที่พอใจ
ก็พอใจมานานแล้วล่ะค่ะชอบ ดูตั้งแต่ดูทีวี นั่งดูกลับไปก็ไปดูอีก ไม่ได้ดูวันอาทิตย์ก็ไปดูวันจันทร์เที่ยงคืนถึงตีสอง
ค่ะ
ดูมานานดูเป็นเดือนแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้หาย นะคะสาธุ <laughs> ค่ะมีอะไรอีกคะที่จะมอบ
อันนี้ของที่วันนั้น
บอกว่าจะ สร้างพีระมิดนะคะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
องค์หนึ่ง ชื่อนฤมลอ่วมท่าวงค่ะ
ค่ะ
รับราชการครูอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ค่ะ
ค่ะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบ้านหนองนางามค่ะ
ค่ะค่ะไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้นะ
ค่ะ
ค่ะจะสร้างพีระมิดจำนวน
หนึ่งหนึ่งองค์ค่ะ
หนึ่งหมื่น
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วคนนี้อาจารย์บอกว่าให้แถมก็เลยแถมเป็นหนึ่งหมื่นค่ะ
แถม อ่า
แล้วก็
อนุโมทนาด้วย
แล้วก็ถ่ายเอกสารคาถาคุ้มภัยอะค่ะ
ค่ะคาถาปโตเมตังนะคะเดี๋ยววันนี้จะแจกเลยคนละนะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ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 ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
ฤทธิพลโลหิตชาติครับ
ฤทธิพลโลหิตชาตินี่รู้สึกมาบ่อยนะ
ครับ ครับมาหลายคนนะครับ
มากี่วันแล้วคะ
มาช่วย
วันนี้วันที่สาม
ใช้งานสามคนนะ
สามหน
ครับ
เก้าวันต้องประมาณเก้าวัน
ใช้แรงงาน ค่ะเอ่ออยู่ที่ไหนคะเนี่ย
นครนายกครับ
แล้วแฟนชื่ออะไรคะ
วงพักโลหิตชาติค่ะ
วงพักโลหิตชาติมาครั้งแรกเป็นอะไรมาคะ
ปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยค่ะแล้วก็นอนไม่หลับ
ค่ะแล้ว
ตอนนี้หายแล้วค่ะแล้วเมื่อคืนก็นอนหลับสนิท
นอนหลับสนิทแล้ว
ค่ะ
ทำครบตามสัญญายังคะ
ยังไม่ครบค่ะวันนี้เป็นวันที่สามค่ะ
อ่าท่านให้ก่อนแต่ตั้งใจจะทำให้ครบใช่ไหมคะเริ่มนอนหลับสนิทตั้งแต่วัน
ใช่ เมื่อคืนเนี่ยแหละสนิทเลยแต่ทุกวันนี่จะมีตื่นนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ก็หลับ
คือเริ่มเห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะวันแรกที่กลับไปเนี่ย
แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ายังมีสัจจะกับอาจารย์ว่า
ค่ะต้องครบเก้าวัน
ต้องครบเก้าวันค่ะแล้ววันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ก็มาทำบำบัดแล้วก็เอาขนมมาสำหรับผู้มาร่วมทำบุญกันได้ทาน
ค่ะค่ะ ก็มีขนมแล้วก็น้ำอาจารย์ขอจับแค่นี้ได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวช่วยหิ้วกลับไปตรงนู้นเลยนะคะค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะมีมีนอนไม่หลับกับอะไรนะคะปวดเมื่อยเหรอคะ
แล้วก็น้ำ ปวดเมื่อยตามตัวเนี่ย
หายหรือยังคะปวดเมื่อย
ตอนนี้หาย
หายแล้วนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ครับมีผลไม้
ชื่ออะไรจ๊ะ
อนุชัยครับอนุชัยรักสวัยครับ
นุสรา ลังสวัย
ค่ะวันนี้มาทำอะไรจ๊ะ
ก็เอาผลไม้ครับครับสับปะรด
สับปะรด ค่ะแล้วก็กรรไกรตัดหญ้า
กรรไกรตัดหญ้าครับมาตัดกรรมครับ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เอ่อเอกสารเข้า
เอกสารเข้าค่ายนะคะอนุโมทนาด้วยแล้วก็เงินกี่พันล้านคะเนี่ย
แล้วก็ ประมาณสองพัน <laughs> ไม่ได้นับครับ
ไม่ได้นับ อ่าเท่าไหร่ก็ช่างเดี๋ยวคุณเตี้ยช่วยนับด้วยนะคะค่ะขออนุโมทนาด้วยค่ะขอให้หายนะคะวันนี้
ครับ
ค่ะ
หายจริงๆเลยแล้วก็รวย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 ให้เข็ดเลยนะอันนี้ไม่ต้องยกมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปหาเองอาจารย์เอาอะไรมาบ้างคะอาจารย์อรนุชคนหารอยู่โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนวัดหนองบัวอุทัยธานีค่ะ
ค่ะมาครั้งนี้ครั้งที่
สี่
เดี๋ยววันนี้จะมามอบอะไรคะ
มีต้นมะลิอะค่ะ
อุ้ยสวยงามมากเลยน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อบาลาลีกุลเสวตค่ะ
มะลิหนึ่งต้น
มี ค่ะ
ขนุนหนึ่งต้น
ค่ะ
มะนาว
มะนาว
หนึ่งต้นมะกรูดหนึ่งต้น
โอ้ยอนุโมทนา
มา
ปรารถนา สิ่งของทั้งหมดที่ท่านนำมานะคะ จะเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนนะคะ ขออนุโมทนาค่ะ
แล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้มาด้วย
ค่ะ
เขาฝากมาทำบุญสร้างพีระมิด
ค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ชื่ออะไรคะน้องสาวที่ฝากมา
วรารัตน์โสพลค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ไปลงชื่อในสมุดทำบุญนะคะ แล้วก็เอาตังหยอดตู้เลยนะคะอี
ส่วนอันนี้แล้วก็มาสร้างร่วมสร้างสถานปฏิบัติอีก
ค่ะ
ด้วยแล้วก็ของหนูนี่หยอดวันละบาท
ค่ะ ค่ะ โอ้ยอนุโมทนานะคะ
มาจาก
อนุโมทนาค่ะอาจารย์คะ
กะละแมที่ว่าสามารถจำ
ค่ะโอ้ดีจังเลย
เนี่ยพวกขนม จริงๆเนี่ยค่ะ
อนุโมทนาด้วย ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปลงทาน
เออ ได้แหละค่ะครั้งแรกตั้งใจแล้วเดี๋ยวช่วงนั้นมาเดี๋ยวจะมาใหม่
ค่ะ แล้วก็อันนี้คู่มือ
อันนี้กิจกรรมเก้าสิบเก้าชุด
คู่มือหนีกรรมผิวพรรณเก้าสิบเก้าชุดอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็อันนี้เสื้อผ้าเพื่อนค่ะ
ค่ะ โอ
สองตัว้นี้ได้มาจากเขาซื้อมาฝากเวียดนาม
นี่ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ได้ใส่ค่ะได้คนละตัว
โอ้ เดี๋ยวต้องแย่งกันแน่ๆเลยเนี่ย
พอพอซื้อมาจากเวียดนามราคาก็ยังอยู่
ฮะ ไหนดู